คิดค้นไส้ขึ้นมาแต่ก่อนเป็นไส้มะพร้าวงาเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีเม็ดขนุนมีฝอยทองที่ประยุกต์ขึ้นมามีค่ะมีสิบไส้จ้ะป้าติ๋มถังแตกนะคะ อยู่วังหลังปีนี้ปีเข้าสิบกว่าปีแล้วเนาะแต่ก่อนป้าอยู่ตรงนี้ขายขายขายน้ำเต้าหู้เต้าหู้เต้าหวยปลาตั้งโกก็มาได้สูตรถังแตกกับเพื่อนป้าก็ดำเนินพอดีถังแตกก็มีคนนิยมเนาะเพราะว่ามันเป็นของ อร่อยแต่แต่โบราณเนาะแต่ป้าก็มาพลิกแพงเพื่อให้ทุกคนกินแล้วหลากหลายนะมองดูไส้แล้วก็ ทั้งทั้งเด็กทั้ง ผู้ใหญ่กินได้มีค่ะเพราะว่ามันเป็นของแปลกแต่ก่อนมันมีไส้เดียวใช่ไหม เออพอป้ามาใส่ไส้หลายๆไส้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นหลาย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 ยุคหลายสมัยไอ้หลายหลายรุ่นเนาะกินได้ไม่ไม่น่าเบื่อแต่ก่อนมีไส้เดียวคือไส้มะพร้าวงา มันกรอบนอกนุ่มในอ่าแล้วก็มีความอร่อยเพราะว่าป้า ป้าใช้วัตถุดิบที่ที่ดีอย่างเช่นน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลนี่จะไม่ไม่ใช่ราคาแพงอ๋อน้ำน้ำมันไข่อะค่ะมันเป็นไข่ที่ทำให้เตาลื่นไม่เหนียวไม่ไม่ไม่ติดไม่ติดเตาแคะง่ายมันมีมะพร้าวกับฝอยทองนี่แหละแล้วก็ข้าวโพดเอ่อมะพร้าวยี่สิบบาทแต่ตอนนี้ป้ารับมะพร้าวน้ำหอมมันถือจะแพงนิดนึงมันไม่เหมือนมะพร้าวปีนะเป็นมะพร้าวน้ำหอมมันจะออกเป็น หอมหอมมะพร้าวนะแล้วกินอร่อยป้าติ๋มถังแตกนะคะท่าน้ำศิริราชค่ะขอเชิญทุกท่านมาผ่านไปผ่านมาก็ทานได้นะคะไม่แพงนะคะ อร่อยกรอบนอกนุ่มในค่ะเจ็ดโมงถึง ห้าโมงเย็นถ้ามาจากสี่แยกพันนกก็เดินตรงมาเลยใช่ไหมคะถ้ามาจากท่าพระจันทร์ก็ข้ามเรือมาค่ะข้ามฟากมา
ว้าวถังแตกไส้เน้นๆค่ะกรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก